5 เหตุผลยอดฮิตที่สถานทูตใช้ในการปฏิเสธวีซ่า 1. เอกสารไม่ครบ ยื่นไม่ครบ ขาดหลักฐานการทำงาน การเงิน เอกสารไม่ครบตามในรายการเอกสาร 2. หลักฐานการเงินไม่น่าเชื่อถือ มีเงินเข้าออกแปลกๆ เพิ่งโอนเงินมาถี่ๆ หรือโอนเงินก้อนใหญ่มากก่อนยื่น หรือยอดเงินไม่เพียงพอตามจำนวนวันที่ไป 3. วัตถุประสงค์ไม่ชัดเจน เช่นขอจะไปท่องเที่ยว แต่เอกสารดูเหมือนจะไปหาคนรู้จักหรือไปทำอย่างอื่น 4. ความสัมพันธ์กับผู้เชิญไม่น่าเชื่อถือ เช่นบอกว่าเป็นแฟนแต่ไม่เคยเจอกันเลย หรือเพิ่งคุยกันไม่กี่เดือน ไม่มีหลักฐานความสัมพันธ์ รูปถ่ายคู่น้อย เยี่ยมญาติมีแต่รูปสมัยเก่าๆ 5. กลัวไม่กลับประเทศ ไม่มีพันธะผูกพันอะไรที่ทำให้ต้องกลับไทย ไม่มีงาน ไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีภาระ เป็นต้น เพื่อนๆอยากรู้วิธีแก้หรือป้องกันกรณีถูกปฏิเสธวีซ่า ดูวิดีโอช่อง GoNoGuide เยอะๆ หรือดูอีบุ๊กรายการตรวจสอบเอกสารกรณีถูกปฏิเสธวีซ่า คลิกที่ gonoguide.com/list2 list แล้วก็เลข2